สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Eternal Return Black Survival นะครับผมบอกเลยว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาติดเกมแนว MOBA ในคอมแบบนี้มาก่อนนะฮะ แต่พอเล่นเกมนี้ปุ๊บเนี่ยติดปั๊บเลยฮะ ติดหนึบด้วยเล่นจนเวล29 จริงๆครับผมคือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Moba Survival นะครับ หมายความว่าเราเนี่ยจะต้องไปเอาชีวิตรอดต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับ ซึ่งการต่อสู้รอบนึงเนี่ยเราต้องต่อกรกับผู้เล่นมากถึง 18 คนด้วยกันนะครับ ในระหว่างการต่อสู้เราก็ต้องหาของมาค้าเป็นอาวุธชุดเกราะนะครับ แล้วก็อาหารต่างๆครับเพื่อให้เราเนี่ยอึดขึ้นแกร่งขึ้นและมีชีวิตรอดยาวนานขึ้นนะครับผม ถ้าเราไม่หาของเนี่ยเราจะเป็นไก่ให้เขาฆ่าแน่นอนฮะ โอเคก็คร่าวๆเป็นประมาณนี้ จริงๆเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้เยอะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มด้วยการดูตัวละครก่อนละกันนะครับว่ามีใครบ้าง ทั้งหมดเนี่ยจะมี 21 ตัวนะครับ โรซี่ตัวนี้คือตัวใหม่ สาวปืนคู่เพิ่งอัปเดตมาได้ไม่นานฮะ
Ready.
อย่างเท่เลยนะ ชุดอย่างเฟี้ยวครับ แต่ที่ผมชอบสุดเนี่ยคือเคียร่า เธอคนนี้ฮะ สาว 2 บุคลิก บุคลิกแรกเนี่ยจะเป็นสาวอ่อนหวานน่า
The time for salvation has passed.
รักนะครับ แบบอารมณ์นางพยาบาลไง แต่พอเธอกลายร่างปุ๊บเนี่ยเธอจะน่ากลัวเลย <laughs> มีปีกเฉยเลยอย่างเท่ โอเคก็นี่ครับ แต่ละตัวเนี่ยจะมีอาวุธไม่เหมือนกันนะครับ อย่างแจ็คกี้ แจ็คกี้สามารถใช้ได้ถึง 4 อาวุธนะ ครับก็จะมี
Is it time for hide and seek?
เป็นมีด แล้วก็เป็นดาบ 2 มือ ขวานแล้วก็ดาบคู่นะครับ ซึ่งแจ็คกี้เนี่ยจะเป็นสายต่อสู้ระยะประชิดนะครับ ต่อกรกับเธอตัวเนี่ยค่อนข้างจะเลือดสาดพอสมควรนะครับ ต่อสู้ยากมากตัวนี้ แล้วก็สายยิงไกลอย่างเช่นนาดีนนะครับ นี่เลยธนูนาดีนกับไฮเยจินนะครับไฮเยจินเนี่ยเป็นสายเวทก็ได้เหมือนกันนะครับ สายเวทเกมนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ เพราะว่ามันแรงมากๆเลยไอ้สี่ตัวเนี้ย damage จัดสุดๆครับผม สายแส้ก็มีเหมือนกันนี่แค่เลน็อกครับตัวใหม่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานเหมือนกันนะฮะใช้แส้ฟาดกระจายเลยครับผม สายปืนครับไอซอนกับอายะ ปืนไฟก็มีนะครับนี่เลยเอเดียนาครับนี่สาวไฟค่อนข้างจะเล่นยากมากๆนะครับตัวนี้ผมเองก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
Lily.
<laughs> ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวละคร แต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถแตกต่างกันด้วย แต่ละตัวใช้
I will follow my destiny.
skill ไม่เหมือนกันนะบางตัวใช้ skill ใกล้ skill ไกล skill กลางแบบนี้ไหนจะ skill เรื่องของอาวุธอีกอาวุธก็เป็น skill ได้เหมือนกันครับผมใครชอบแบบไหนเนี่ยก็ลองไปศึกษาหาดูได้ วันนี้เราก็แบบคร่าวๆแล้วกันมาเดี๋ยวเราไปเริ่มจัดของก่อนดีกว่าต้องจัดของก่อนรบด้วยนะครับ การจัดของเกมนี้เนี่ยคือส่วนสำคัญเลย ถ้าเราจัดของไม่ดีนั้น เราก็พบกับความหายนะได้มาต้องจัดก่อนที่บันทึกแผนการเราสามารถจัดแผนเองได้ครับ โดยการกดบันทึกปราบเขาให้แจ็คกี้วันนี้ผมขอใช้เป็นสายดาบคู่ เน้นความเร็วโจมตีกับ critical ละกันน่าจะ work นะ เราก็หาดาบคู่ก่อน แจ็คกี้เนี่ยไม่สามารถใช้พวกหน้าไม้กับธนูแล้วก็ปืนได้นะครับ ไม่มี skill รองรับเราก็หาดาบคู่อ่ะนี่ไงเจอแล้ว ซึ่งแต่ละดาบเนี่ยเห็นว่าจะมี status ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็หาอันที่ถูกโฉลกกับเรานะครับ ผมใช้เป็นนี่ละกัน ดาบคู่เล่มนี้ปราบเขาให้คลิกขวาเพิ่มเข้าไปครับ ต่อไปคือส่วนอกเนี่ย ส่วนอกผมเล็งมาแล้ว ผมไปใช้เป็นสูตรพ่อบ้านเลย มันดูดเลือด 20% ครับ เราฟันเร็วดูดเลือดไปเนี่ยโอ้โหสบายครับชีวิตนี้ ต่อมาครับคือส่วนหัว ส่วนหัวเนี่ยผมใช้เป็นเทียร่าผนึกแก้วเพราะว่าเพิ่ม critical 20% อย่างแรงอ่ะต่อไปครับคือส่วนแขนของผมเนี่ยจะใช้เป็นเรดาร์ครับจุดนี้เพราะว่าได้ความเร็วโจมตี 40% ครับ critical อีก 24% น่ะมันต้องมีอันเนี้ยแล้วก็ส่วนขาผมเล็งมาแล้วก็จะเป็นบูทขนนกครับมันเพิ่มความเร็วโจมตีถึง 35% นะตีไวโคตรๆเครื่องประดับครับต่อมาเนี่ยความเร็วโจมตีครับนี่เลยซองใส่ธนูผ้าแบบนี้ครับเราจัดเสร็จแล้วต่อไปเนี่ยเราก็ไปเลือกที่ว่าเราจะไปไหนบ้างนะครับที่ที่มันมีของนะก็ท่าเรือตัวเมืองโรงพยาบาลวัดครับเป็นไงแค่นี้ผมก็หาของครบแล้วนะครับจริงๆจุดอื่นก็มีแต่จะหายากนิดหน่อยแล้วก็เอาที่เราเนี่ย mark ไว้ละกันนะครับผมอ่ะตั้งชื่อก่อนเป็นคิบวก AS ละกันแล้วก็ save ไปครับเอาละเราพร้อมนะครับเราไปเริ่มได้เลยเล่นโหมดเดี่ยวครับโหมดทั่วไปมีโหมดเดียวเล่นคนเดียวโหมดคู่เล่น2คนโหมดทีมก็เล่น4คนนะครับผมมาดูซิว่าวันนี้ผมจะเป็นที่1หรือเปล่า Let's go เจอห้องและรับไป เอาแล้วเราก็เลือกตัวครับนี่คือที่เราเนี่ยมีอยู่ตัวที่เป็นรูปกุญแจกับขอบฟ้าเนี่ยเป็นตัวฟรีนะครับสามารถลองเล่นได้แต่ผมวันนี้แจ็คกี้ครับเราจัดของมาแจ็คกี้เราบิ้วมีดมาแล้วก็ทำมีดไปก่อน นี่แหละฮะ
Is it time for hide and seek?
จริงๆตัวอื่นก็น่าเล่นนะแต่วันนี้ผมเป้าหมายคือแจ็คกี้ครับ ดูซิว่าแจ็คกี้จะเป็นแชมป์หรือเปล่าวะ เกมจะเริ่มใน 4 3 2เริ่มเลยครับ เอาละตอนนี้เราก็ต้องเลือกว่าเราจะไปเกิดตรงจุดไหนนะฮะที่เราเลือกไว้ก็จะเป็นจุดท่าเรือตัวเมืองโรงพยาบาลแล้วก็วัด อันนี้แผนการสำรองครับจะเป็นจุดที่โรงงานก่อนแต่เราเลือกแผนการนี้มาเพราะว่าเราบิวไว้เมื่อกี้นี้ตอนนี้เจอโอ้โห ค่อนข้างจะเอาอยู่เนี่ยสายแส้น่ากลัว ตัวใหม่ความสามารถไม่แน่ใจครับ เข้าสู่สงครามได้เลย มันคือสงครามที่ต้องต่อสู้กันเพื่อเอาชีวิตรอด
The experiment will now begin.
ให้เหลือเพียงหนึ่ง เดียวหาของก่อน ได้ดาบมาครับ
Let's begin.
เราสามารถครับเป็นมีดคู่ต่อได้มีดคู่มาหาของต่อไป
I'll get used to this, I suppose.
กดเอากาแฟครับผงกาแฟเพื่อกินเพิ่ม SP
Opened!
ถ้าเป็นแผลว่ะเดี๋ยวเราฟาร์มของต่อเนื่องก่อนตอนเนี้ยโดดฟึบ
Found you!
เจอแจ็คกี้อยู่ข้างๆด้วย ไอ้แจ็คกี้นี่มันเกิดตรงจุดเดียวกับเราหาของคล้ายๆเราชัวร์เลยครับงี้ต้องรีบดึงของแข่งกับมันแล้วอะ ปืน
Let's see what's in here.
<laughs> หยิบปืนมาเพื่อ เราได้แบตเตอรี่มา สร้าง
I guess this is better than nothing.
ต้องหาของแข่งกับไอ้หมอเมื่อกี้ หมอแจ็คกี้เมื่อกี้นี้ พี่แกอยู่ข้าง ในว่ะไฟแช็ก
Let's see what's in here.
สำคัญนะครับเอาไว้ทำอาหารต้มน้ำหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะเผาหินให้มันร้อนนะแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยไปแนบได้
Open up.
มันจะเกิดเป็นอาหารเราขาดแค่ไม้จุดเดียวครับในบริเวณจุดนี้ ไม้ พี่แกทำอาหารแล้วอะ ขอแค่ไม้กระบองสั้น กาแฟไว้เพิ่ม SP คือหลอดสีฟ้าๆครับ ผมได้ของครบแล้วผมต้องไปที่ตัวเมืองต่อเลยไปหาของตัวเมืองต่อเป็นแผนการที่2ของเรา ไฟแช็กทำเป็นน้ำร้อน เรามี
This is better than nothing.
ราเมงอยู่ก็สร้างราเมงเลย ราเมงจะเพิ่มเลือดได้ฮะ นี่
Oh, I can't wait to use this.
อาหารสำคัญ สำคัญ เจอไก่ up skill 1ฟันไก่ ได้หนังไหมได้หนังแจ๋ว
Me,
เรา craft ของจากหนังต่อได้
you'll dull my knives.
ความต้องการในการสร้างของเนี่ยผมต้องการหนังด้วยไง
Nice houses.
ก็เลยฆ่ามัน ได้
Were there lots of big happy
ขนมปังเปลืองพื้นที่
A survivor has been eliminated.
โยนทิ้งไป มันเปลืองที่ที่เต็ม เอาละได้สายเปียโนมาสร้างต่อ
Opened!
ชิ้นส่วน
Might be something worth using.
หาต่อไปครับ ที่นี่หาของเยอะหน่อยได้ริบบิ้น
Found you!
ตีไก่ไก่ขาดหนังอัน นึง
The air supply will be dropped within the next minute.
ปล่อย skill รัวๆเพื่อจบไวๆหาของไวๆกาแฟ ข้างล่างหาของให้ทั่วถี่ครับ จะได้ไม่พลาด
Let's see what's in here.
นี่ฮะเจอปากกากับน้ำมันที่เต็มทิ้งขวดน้ำมันเข้าทำเป็นผ้าน้ำมันได้
I guess this is better than nothing.
นี่ครับเกมมันต้องฟาร์มหาของต่อเนื่องนะ ห้ามหยุดฟาร์มจนกว่าของจะเต็ม
Nice houses. Were there lots of big, happy families too?
ที่นี่ ขาดเสื้อนาฬิการองเท้าแล้วก็น้ำทำสายฟ้า skill 2เพิ่มเลือดครับของเรานาฬิกามาแล้ว skill 1แจ็คกี้คือการฟันรัวๆครับ skill 2คือการเพิ่มความเร็วแล้วก็ดูดเลือดรองเท้า skill 3 คือการกระโดด
Let's see what's in here.
skill 4เป็น เหมือน ulti
Look at that.
เพราะว่า จะใช้เลื่
Isn't it just something?
อยฟันอย่างแรงเลือดสาดด้วย เอาละ
These houses are pretty, but just
หาให้ดีๆครับเผื่อมีอาหารหลงเหลืออันนี้เอาวิสกี้
deserted. Open up.
ไปเพิ่ม SP อัพ skill ต่อไป skill ขวานคือทำ damage เพิ่มเติมนะครับ มาแล้ว ขาดแค่น้ำกับเสื้อ
A new area has been restricted.
2อย่างเองอะ
Sorry to scare you.
สองอย่างสองอย่างต้องหาให้ไวๆ
Open up.
นี่ไงพอดีเลยครับเจอแล้ว โหแจ็คพอต
Look at that.
สมเป็นชื่อแจ็ค กี้เกี่ยวไหมเนี่ย
Isn't it just something?
แล้วก็ว้าไปจุดต่อไปได้เลย
Nice.
ผมได้ อาวุธแล้ว
Let's make some.
ข้าวหมาก็หาขวางทางก่อนปั๊บ
Survivor has been eliminated.
วาด ขอหนังได้หนังมาต้องโยน
Those animals really don't listen well.
แบตเสียไป ไม่งั้นพื้นที่จะไม่พอไปต่อที่โรงพยาบาลครับมีคนมาใกล้ๆจะเอาไหมเอาไหมเอาไหม คือช่วงต้นเกมอ่ะเขาไม่ค่อยมีใครฆ่ากัน
Nice.
เพราะว่าของไม่ค่อยพร้อมครับ
It's big, clean, and bloody useless.
ต้องรอช่วงกลางๆท้ายๆเกมอ่ะ โหที่นี่ไม่ค่อยดีเลยว่ะ มีคนอยู่เยอะกระพริบในแผนที่ทางขวาล่างเพียบเลย เจอขนนกแจ๋วเอาขนนกครับเป็นรองเท้าก่อนต้องเอารองเท้าในการวิ่งหาของไวๆ
Haha.
สุดยอด
Can I just bounce around now?
หาต่อเนื่องหาต่อไป ขนนก2จุดมีคนกดอ่ะหายไปแล้ว
Opened!
เอาน้ำแข็งมาใช้ก่อนละกันกินก่อน
Doctor,
เพิ่ม SP
there's lots of patients here.
เจอขนนกแล้ว
<laughs>
ขาดกิ่งไม้ได้กิ่งไม้ปุ๊บเนี่ยผมได้เสื้อเลย แต่หาอีกอันนึงแล้วก็กาว
Opened!
ขนนกกับกาวครับบริเวณจุดนี้ มีคนทิ้งของด้วยว่ะ เอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย หายากหาเย็น
Found you!
สำคัญของเกมนี้คือการฟาร์มของให้ได้ไวๆครับ ถ้าเราฟาร์มช้าเนี่ยเราจะเป็นเหยื่อของเขานั่นเองหมาป่า2ตัวของต้องการไม่มีเลยว่ะ กิ่งไม้ทำเสื้อก่อนแล้วกันวะ ทำเสื้อพลางก่อน
The air supply will be Drop within the next minute.
ต่อไปเสื้อสูทเสร็จปุ๊บก็สูทพ่อบ้านต่อเลย
Look at that.
A survivor has been eliminated.
ฮยอนอูฆ่าฮยอนอูฮะ ฆ่ากันเองซะแล้วตัวเดียวกันด้วย
Haha.
ลดคนไปอีก หนึ่ง
Can I just bounce around now?
เอาเว้ย ผมวิ่งไวขึ้นละ ขาดแค่กาว ได้กาวกับขนนก ถ้าพื้นที่นี้ของหมดเนี่ยเราต้องไปหาพื้นที่ใกล้เคียง ที่มันจะมีของ drop
Open.
บางทีเราอาจจะหาไม่ถี่ถ้วนก็ได้ เผื่อตกหล่นเนี่ยจุดนี้ผมว่าผม ทั่วแล้วนะ น่าจะไม่มีครับขนนกมีจุดไหนไหมมีสุสาน รีบไปสุสานให้ไวแล้วก็ต่อด้วยวัด
Quiet people are boring.
เร็วเข้าเร็วเข้า
Opened.
ผมกำลังสั่นเลยว่ะตอนเนี้ย หาของแข่งกับผู้เล่นอื่น ขาดแค่นิดเดียวเองอะ ขอแค่ขนนกอันนึง จุดนี้ต้องการ
Let's see what's in here.
แบมโบ้ด้วยว่ะ ไผ่ มีสัตว์ตายด้วยแถวนี้ เฮ้ยของหาย หมดเลยคุณผู้ชม
A new area has been restricted.
ผู้เล่นอื่นเนี่ยเขาก็บิ้วของมาหาจุดใกล้เคียงกับเรา
A survivor has been eliminated.
Yeah.
จุดหาของก็เลยเหมือนแย่งกันหน่อยนะ ไอ้เจ้าเครื่องนี่เอาไว้เปิดเพื่อดูตำแหน่งนะครับ มันจะส่องกล้องวงจรปิดไป
Ah, I see you.
ผมว่าจุดนี้ผมแย่แล้ว เริ่มไม่เจอแล้วเนี่ย
Open up.
นี่ไงเจอมงกุฎ มงกุฎต่อไปหาโอ้โหหลายอย่างเลยว่ะเครื่องรางหินกิ่งไม้ ใช้เวลาหน่อยครับ
Found you.
รีบวิ่งดีกว่า รีบวิ่งไปหาจุดใกล้เคียงก็คือข้างล่าง ขนนกเพื่อความเร็วโจมตีของผมผมต้องหาเจอไผ่ครับ ไผ่ปุ๊บสร้างต่อเลย เนี่ย ขาด อย่างเดียวคือขนนก
Let's not do anything daft, okay?
เอ้ยกระดาษเอาเป็นสร้างชิ้นส่วนของเรดาร์ ขาดหินหนึ่งก้อน
This is something special.
จะได้เรดาร์แล้ว คือต้องไวๆอ่ะเกมเนี้ย
A survivor has been eliminated.
มีการฆ่าตายเกิดขึ้นอีกแล้ว
Let's make some more.
ไวมากๆ จุด นี้ในป่ามีขนนกอยู่
Don't trip on any roots while you run.
มั้ง ไม่เจอ ต้องคอยเปิดนี่ครับเจอแล้วขนนกแจ๋ว ของเริ่มครบแล้ว ได้ซองธนูมา หาหิน
Look at that.
หินจุดใกล้เคียงมีข้าง ล่างตรงโบสถ์
Isn't it just something?
เดี๋ยววาร์ปที่โบสถ์ขึ้นไปที่วัดแล้วกัน ไปเอาเครื่องรางที่วัดครับ
I don't mind a clean building, but this place is kinda rubbish.
skill หนึ่งต้อง up หินเลยหินเฉย
Ugh, this takes too long.
อาหารผมมีแค่ราเมงเดียววะเนี่ย แย่หน่อย
Someone is consecutively eliminating survivors.
ตายอีกแล้วเหรอ ฮยอนอูฆ่ายูกิ เหลือคนน้อยลงแล้วอ่ะ12 คน ผมตื่นเต้นมากๆได้เรดาร์
The air supply will be dropped within the next minute.
แล้วแจ๋ว ทีนี้เหลือแค่มงกุฎอย่างเดียว ไป วัดจบเลยเนี่ย
Okay, now this
ฆ่าหมูโชว์ก่อน
is
Someone is consecutively eliminating survivors.
เฮ้ย ตัวแซ่เนี่ยเราว่าหนักเลยเนี่ยฆ่ารัวๆเหลือ11 คนแล้วครับผมยังหาของอยู่เลยอะ
Let's not do anything daft, okay?
เปิดกล่องซิเผื่อเจอของต้องการ มีไหมพื้นที่สีแดงคือเราห้ามไปเอ้าเจอมงกุฎ
If it's useless, I suppose I can just throw it out.
เฉยครับ ซะงั้น ไม่ต้องไปเลยครับตรงวัดอะ ครบแล้วของล่าเลย
Nice.
โยนทิ้งของเก่า
Let's make some more.
เติม SP หน่อยจากน้ำร้อน ไอ้นี่
Lots of rust here.
เวล 9เหรอเฮ้ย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  นี่ฮะ ถ้าหาของไม่ทันจะเป็นเหยื่ออย่างนี้แหละ
The survivor has been eliminated.
<laughs> โอ้ โหพี่แกแทบจะไม่มีของอะไร
There are only 10 survivors remaining now.
เลยอะ น่าสงสารมากอะ โอ้โหหดหูเลยว่ะ เราฆ่ายูกิตาย ดีเลยครับพวกหาของไม่ทัน มันจะสวยมีคนมาใกล้ อุ๊ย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 แรงแรงแรงค่อนข้างแรง ผมว่ามันตามผมว่ะ
A new area has been restricted.
เดี๋ยวต้องได้ระยะก่อน
Open up.
ระยะไม่ดีเราเสียเปรียบแน่นอน
Lots of rust here.
ผมขอหาอาหารตอนเนี้ย
Found you.
สำคัญเลยคืออาหาร ถ้าอาหารไม่มีเราจบ มันไม่มีของเติมเลือดไงล่ะประเด็น แผนที่
If it's useless, I suppose I can just throw it out.
เดี๋ยวไปสุสาน ไปหาราเมงโอ้โหตลอกปลดแล้วเหรอ
Quiet people are boring.
ตัวเมืองโรงแรมพอจะมีอาหารอยู่หรือมั้งเนี่ยเอ้ยเจอยูกิครับแวะยูกิก่อนแล้วกัน ยูกิคนเล่นเยอะว่ะ ล่ามาเลยแล้วกันยูกิ เมื่อกี้วิ่งขึ้นทางนี้ใช่ไหม
Faster!
ไปไหน ไม้ค่าสับเนี่ยนะ เดี๋ยว เอาพี่แกอติว่าว
Someone has consecutively eliminating survivors.
นี่ปาบ ตาม
Sorry to scare you.
ฟื้ถ้า skill ได้โดนนะมันจะเลือดสาดเลย นี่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  ไล่ฆ่า จะไปไหนเล่าปึ๊บ
A survivor has been eliminated.
<laughs> เรียบร้อยฮะ
Always easy the second time.
ได้น้ำมันมา น้ำมันนี่ต้องหาขวดน้ำมันแล้วก็ไฟแช็กถึงจะสามารถสร้างได้มีคนมาต้องรีบไปแล้วเฮ้ย
This definitely
A survivor has been eliminated.
ราเมงเย็น โอ้โหพี่แก เฉวยโอกาสนี่ว่า
The air supply will be dropped within the next minute.
แต่ผมโดของสำคัญสำคัญหมดแล้ว กด X ครับเพื่อทำการนั่งพัก
It's not that I'm tired,
เดี๋ยวตัวแซ่นี่ต้องเสร็จผมแล้วแหละเอาจริง
I'm just giving them a head start.
มันหลายรอบแล้ว มีคนอยู่ทางขวาล่างด้วยว่ะ กำลังปะทะหรือ เปล่า
Everyone is so quiet.
ไปเช็คก่อนแล้วกัน
No fun.
ขวาล่างทางนี้ใกล้ๆ
Found you.
เฮ้ยตัวปืน
Faster.
โอ้โหอย่างแรงอะแรงไหมคุณผู้ชมแม่งแรงมาก หนีเลยหนีหนีหนี หนีให้ไวๆอันติมันกระโดดยิงหัวเหรอวะหรือไงไม่แน่ใจครับไม่เคยเจอเหมือนกันแต่แรงโคตร บอสโผล่นะครับด็อกเตอร์วิคเคอรีนมาถึงแล้ว แรงแรง
It'd be convenient to get hurt in a hospital.
เจอตัวแรงแล้ว
You can go directly to the ER.
ต้อง ใจเย็นเดี๋ยวหาอาหารเพิ่มก่อนผมมีน้ำมันเราไปทอดเนื้อกินได้ไปหาสัตว์ฆ่าก่อนแล้วกัน พักช่วงสู้ฮะไปหา
If it rains, it's gonna flood.
ของฟาร์ม skill 2ผมต้อง up
A new area has been restricted.
จะได้ดูดเลือดเยอะๆเจอค้างคาวค้างคาวไม่ค่อยให้เนื้อนะ พื้นที่เริ่มบีบอ้าว
If it's useless, I suppose I can just throw it out.
โอ้โห เจออาหารดีครับกดทีนึงเพิ่ม900แต่มันจะไม่เพิ่มพรวดพลาดมันจะเพิ่มทีละนิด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 จนกว่าจะครบ900อ่ะ ก็ต้องใจเย็นหมูป่า
There you are.
เดี๋ยวจะมีหมีด้วยอ่ะ ได้เนื้อมา ได้เนื้อมาเอาไก่ทอดเอา เนื้อ เจอเนื้อหมูได้เป็นไก่ทอดเฉยเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย แถวนี้มีหมีไหม
Found you. Boring.
เอาละ
Where are the people?
ได้เนื้อ ทำไก่ทอด
Someone is dominating Lumia Island.
ไอตัวแส้ฆ่า
There are only 5 survivors remaining now.
ไอหมัดเมาไปแล้วว่ะตัวแส้ อาหารผมพร้อมแล้ว เราไปล่าต่อแล้วกันนะฆ่าหมูก่อนเราฆ่าสัตว์ป่าเพื่อเอาเวล
A survivor has been eliminated.
ด้วย เหลือ 4 คนแล้วอ่ะตัวปืนฆ่าไอปืนคู่ไปบอสเอาเดี๋ยว
Where are the people?
<laughs> ฟันรัวว่าไปแต่แก้เขินด้วยการเอา
Sorry to scare you.
สับรัวๆแทนแล้วกัน หวดบอสตายคนเดียว
Boring.
ฮะ
Where are the people?
เก็บยามาแล้วก็ แกนกลางพลังงานเนี่ยมันสามารถเอาไปสร้างของทองได้ผมต้องกินขนมปังกระเทียมก่อน แล้วก็ไปหาของ
There's something still at the bottom of the pond.
โดยกด X นั่ง พัก สร้างของใหม่ได้เลยครับจากของอันนี้ Auto Arm ผมใส่ได้
The air supply will be dropped within the next minute.
ต้องหาหนัง สัตว์กับผ้าพันแผลถึงจะสามารถสร้าง Auto Arm ได้ Auto Arm เอามาแทนที่เรดาร์เพราะว่าเรดาร์เนี่ย damage ไม่ค่อยแรงเท่า Auto Arm แต่เสียความเร็วโจมตีไป ผมต้อง เอาแทนที่
It'd be convenient to get hurt in the hospital.
แก้ไขเหตุการณ์ข้างหน้า
You can go directly to the ER.
เพราะว่าเจอตัวปืนมันตบแรง ได้หนังละ ได้หนังเอาหนังแทนที่เนื้อ ต่อไปหาผ้าพันแผล น่าจะไม่มีแล้วมั้ง โรงพยาบาลคนเกิดเยอะ
A new area has been restricted.
เอาวะ เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้อุ้ยมอไซค์ มอไซค์
The next restricted area will be shortly due to the small number of survivors remaining.
อุ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง ฟาดไหมฟาดไหม
Someone is consecutively eliminating survivors.
<laughs> โธ
3 final survivors remaining.
่ สายแว้นโอ้โหอาหารเยอะเลยว่ะคุณผู้ชม
Someone is dominating Lumia Island.
เยอะมาก
2 last survivors remaining.
ๆอาหารอันนี้ไก่ทอดเพิ่ม510เรากินไก่ทอดก่อนแล้วกันเอ้ยกดผิดกินของม่วงเฉยได้สุราด้วยครับ สุรา มีช็อกโกแลตแจ๋ว
Doctor,
อาหารอย่างเยอะเลย ทิ้งราเมงก่อน
there's lots of patients here.
แล้วกินเนื้อ
<laughs>
<laughs> ไม่คิดว่าจะมาเจอตรงนี้ว่ะ พี่แกสู้เราไม่ได้ แหละเจอเราเปิดเลื่อยฟาดฟาดฟาดเลือดหายวบวบสะใจจัดๆขอพันแผลหน่อยมีเอ้ยเจอแล้วนี่นี่นี่
Lots of rust here.
โอ้โหเย่
Opened!
พอดีเลยได้ของเหลืองอันใหม่ แทนที่เรดาร์ ของเหลืองจำเป็นนะครับแต่ค่อนข้างจะหายากนิด นึงในการทำของแต่ละครั้ง
I like it. Fits me perfectly.
อ่ะผมได้ของแล้วผมทิ้งเรดาร์เลยแล้วกันครับ
Found you.
18 วิต้องรีบไปแล้ว อาหารพร้อม SP พร้อมพร้อมหัวเต็มที่ตอนนี้ รีบเข้าพื้นที่ปลอดภัยก่อน
They're already dead.
ถ้าเราไม่รีบเข้า safe zone เนี่ยเราก็จะระเบิดภายใน 30 วิตูม
Disappointing.
GG ได้เลย ศัตรูมันอยู่ไหนวะเนี่ยเดาหา เดี๋ยวต้อง รอให้มันออกมาก่อน
A new area has been restricted.
โดยการสร้างความตกใจ
They don't listen well.
เวลาเรากระทำหรือว่าออก skill ใส่อะไรบางอย่างนะครับในแผนที่เนี่ยจะขึ้นรูปตกใจ
Boring.
ซึ่ง ข้าศึกจะเฉดเหมือนกัน
Where are the people?
ผมต้องล่อเขา
Sorry to scare
ผมว่าตอนนี้เขาน่าจะฟาร์มหรือไม่ก็ เก็บเวลหาของอยู่แน่เลย
Bother me, you'll dull my knives.
ไม่ก็ซุ่มรอให้เราไปหาเขาเอง
Ah, they're already dead.
เอาละในโบสถ์ไม่มีใครว่ะ
Disappointing.
หรือว่ายัง spot ไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกัน ของแน่นมากตอนนี้ต้องปล่อยแล้วครับปล่อยของ
Bother me, you'll dull my knives.
คาไก่ เฮ้ยเจอแล้วข้างล่างไอตัวแส้ว่ะ ตัวแส้มาทางนี้ด้วย หวดให้มันรู้แล้วรู้รอบเลยดีกว่ามั้งตัวแส้ ผมซุ่มก่อนแล้วกัน มันเปิดตำแหน่งเว้ย เปิดตำแหน่งจะเห็นเราหรือเปล่าวะ มันสู้ระยะประชิดผมไม่ได้หรอกครับมันต้องสู้ระยะไกล
This definitely isn't the place for me.
เท่านั้นไอ้ตัวเนี้ย จะเจอแล้วอติมันจะโอ้โหไม่ได้ว่ะแม่งไปอย่างแรงอ่ะมันอุ้ย โอ้โหคุณผู้ชม <laughs> ผมโดนไปใส่ skill รัวๆเลยว่ะดีนะไม่ตายเลือดหายครึ่งหลอดอ่ะคือ <laughs> เกือบเอาชีวิตไปทิ้งแล้วเมื่อกี้จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักว่ะ ต้องรอดีๆอ่ะจังหวะระยะประชิดแบบได้ๆอ่ะ เมื่อกี้มันใส่ combo ชุบเลย ulti ไม่มีแล้วอ่ะ ulti ไม่มีจะบวกมันก็ไกลอยู่นะเมื่อกี้มันเข้าไปซุ่มในพงหญ้าเมื่อกี้ข้างบนน่ะ
This definitely isn't the place for me.
กดอยู่เลือดแล้วเข้าไป ย้ำมันแล้วกันก็มาดิครับก็มามันจะหนีอย่างเดียวเลยโอ้ คือรอบแรกเราหนีนะรอบสองมันหนีมันยังไงกันแน่วะเนี่ย <laughs> สงสัยจะกลัวไงระยะประชิดสู้เราไม่ได้ก็มาดิครับ <laughs> ตอนนี้เราค้นหาและทำลายเนี่ย
Found you.
มันสู้เราไม่ได้แล้วผมมั่นใจมันต้องแพ้เราแน่นอน <laughs> หิวเลือดโว้ย เตรียมตัวตาย
It's not that I'm tired.
The last restricted area will be decimated within the next minute.
ไปล่างแล้ว เหรอ พี่แกไปล่างแล้ว
The security console proximity area has been set as a safe zone temporarily.
และจุดนี้ คือจุดสุดท้ายในการต่อสู้ กันด้วย พี่แกเปิดกล่อง
This definitely isn't the place for me.
เนี่ยหนีอย่างเดียวเลยอ่ะมันไม่เอาแล้วอ่ะ
So much fun. Okay, let's go.
โอ้โหจะตายจะตายแล้วน่ะ จะตายแล้ว
Okay, let's go.
อุ้ยอุ้ย damage ว่าว พี่แกเกือบแล้ว นี่นี่นี่มึงตายเอ้ย <laughs> เลือดมึงหมดแล้วโศกเลือดชนะ
Remaining survivors.
That now?
คือบางตัวแพ้ทางกันเว้ย
You've achieved victory.
ไอตัวนี้ระยะใกล้คือแบบ ยอมตายเถอะเอาไง
Can't we keep having fun?
แล้วก็ที่หนึ่งครับอันนี้คือเล่นกับคนนะคุณผู้ชมผมก็ number one ว่ะขอโทษที <laughs> เสียงยังสั่นเลยตอนเนี้ย นี่ฮะเราชนะไปในเกมนี้ number one ครับเราฆ่าทั้งหมดไป4พี่แกฆ่าไป6น่าจะไล่ฆ่าไก่ดูทรงแล้วนะฮะมาเจอเทพอย่างเรามันก็เลยแพ้เราไป <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับเป็นไง มันไหมครับสำหรับเกมนี้ถ้าใครชอบเนี่ยลองไปหาโหลดเล่นได้นะครับก็เป็นเกมฟรีด้วยนะฮะโอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมากเลยว่ะชนะคนเก่งๆ <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ไว้กันเท่านี้ก่อนละกันถ้าชอบในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปเลยครับเจอกันใหม่คราวหน้าจ้า